สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชีวรัตน์ ไตรเมธ สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ปวช 3 จากวิทยาลัยอาชีวนครศรีธรรมราช สาเหตุที่ดิฉันเลือกเรียนที่มหาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เพราะมหาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดนครศรีธรรมราช และเป็นมหาลัยที่ได้รับความนิยม และความไว้วางใจสำหรับเด็กรุ่นใหม่ ที่ต้องการเข้าศึกษาต่อในระดับมหาลัย อีกอย่างนะคะ มหาลัยวลัยลักษณ์มีบรรยากาศที่ดี ร่มรื่น น่าอยู่ เป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับการเรียนค่ะ ค่ะ และสาเหตุที่ฉันเลือกเรียนคณะครุศาสตร์นะคะ เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพที่มั่นคง สุจริต และมีเกียรติค่ะ อีกอย่างนะคะ ครูเปรียบเสมือนเทียนเล่มหนึ่งที่ให้แสงสว่าง และให้ความรู้กับเด็กๆ จนพวกเขาประสบความสำเร็จ และคอยชี้แนะแนวทาง อบรมสั่งสอน ให้พวกเขาเป็นคนดีในสังคม และใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ